สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้กับพาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจ ถ้ำพญาเต่างอยนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย นี่คือศาลพญาเต่างอยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับพ่อแม่มาสำรวจนะครับเด้อพี่น้องเลย ถ้ำพญาเต่างอยครับพี่น้องเลย ไปครับพี่น้องสำรวจกันครับ ไปพ่อแม่พี่น้องเลย ทำเลสวยงามอะไรครับ อยู่อำเภอเต่างอยนะครับเด้อถ้ำ พญาเต่างอยครับ หินเต่าใหญ่ครับพี่น้องเลย ไปครับไปสำรวจกันครับมื้อนี้ สองทางเลยครับเด้อนี่เด้อ พี่น้อง สวยงามเลยพี่น้องเลย เป็นอุโมงค์นะครับเด้อพี่น้องเลย มีน้ำตกพร้อมครับพี่น้อง อ่าที่โถ เมื่อครับพี่น้อง หินหินมันมันเป็นคือเต่าครับพี่น้องเลยคือหลังเต่าครับพี่น้อง มันเป็นเกิดธรรมชาติเลยครับเด้อพี่น้องเลยนี่ เป็นลายคือหลังเต่าเลยครับ ไปต่อกันครับพี่น้อง สำรวจถ้ำพญาเต่างอยครับพี่น้องเอ้ย สวยงามวันนี้ครับ อยู่อำเภอเต่างอยนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย สาวเต่างอยคอยอ้ายนะครับพี่น้อง ทางมาครับเป็น ป่าไร่ครับพี่น้องเลย นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับ หินเต่างอยครับพี่น้องเลย นี่แหละครับพญาเต่างอยครับพี่น้อง ไปเฮาก็มาเก็บไม้ครับพี่น้องเอ้ย ตามความเชื่อโบราณเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับหินเต่างอยครับพี่น้อง สวยงามดีครับพี่น้องเอ้ย ใครสนใจอยากมาเที่ยวก็มาเด้อครับพี่น้องเด้อ สวยงามครับพี่น้อง มีน้ำพุงพร้อมครับพี่น้องน้ำพุงไหลมาครับพี่น้องเอ้ย สวยงามครับพี่น้องเอ้ยใครสนใจมากก็มานะครับเด้อ อยู่อำเภอเต่างอยครับ ตำบลจันเพ็ญครับพี่น้องเอ้ย นี่ท้องเต่าเลยครับเด้อพี่น้องเด้อ โบราณเขาว่าถ้าได้ลอดท้องเต่าแล้วมันสิโชคสิมานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ให้โชคให้มานเด้อพี่น้องเอ้ยวันที่สิบหกครับมื้อนี้ นี่แหละครับท้องเต่าพี่น้องเอ้ย สวยงามเลยพี่น้อง ใครสนใจก็มาเที่ยวนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย